เราเป็นถึงผู้ชาย อย่าทำร้ายหัวใจผู้หญิง ชอบทิ้งน้องไว้นาน
สวัสดีครับ ซุกยู้ สตูดิโอครับ พบค่ำแบบนี้ แรงๆแบบนี้ครับ สิพาไปจี่หนังพองนะครับเด้อ ฮู้จักกันบ่ หนังพอง
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับหนีโควิดเซฟช่วยชาตินะครับ มาประกอบอาหารแบบชาวค่ายกันที่บ้านนะครับผม วันนี้เมนูพลบค่ำยามเย็นนะครับ ฝนตกปรอยๆเพิ่งเสร็จนะครับ เป็นเมนูหนังพองครับผม ภาคพื้นอีสานตอนบนบ้านผมจังหวัดบึงกาฬเรียกว่าหนังพองนะครับ ติดเตากันเลยครับ ให้แดงไปเลยนะครับ นี่ครับวัตถุดิบของเรานะครับพระเอกของเราวันนี้คือหนังพองนะครับ ภาคพื้นภาคกลาง หรือว่าภาคอื่นๆ ก็จะเป็นหนังควายตากแห้งนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ 1 มัดมี 12 ชิ้นนะครับ เส้นตรงนะครับ ยาวประมาณ 12 นิ้ว หรือ 1 ฟุตนะครับ 30 เซนติเมตรนะครับ 1 มัดมีทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับ ผมซื้อมาในราคา 100 บาท ที่ตลาดนัดไทยลาวแถวบ้านผมนะครับ ตัดหัวตัดท้ายมาอย่างสวยงามนะครับผม นี่ครับผมยาวประมาณ 1 ฟุตนะครับ ตัดหัว ตัดท้ายอย่างสวยงามครับ 1 มัดมี 1 โหลนะครับ ราคา 100 บาทนะครับ วัตถุดิบต่อมานะครับ ขาดไม่ได้เขียงนะครับ เขียงเนื้อดีต้องเป็นเขียงเนื้อไม้จากไม้มะขามนะครับ สากกระเบือครับ พระเอกของเราครับผม หนังพองหรือว่าหนังควายตากแห้งครับ เหล็กคีบครับ เอาไว้คีบไปคีบมานะครับ ถ้าทุกท่านไม่มีก็ต้องจำเป็นต้องใช้มือนะครับ สู้กับไฟหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเลยครับ เริ่มนำพระเอกของเรานะครับ จี่ลงในเตาถ่านเลยนะครับ เอาวางบนถ่านเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เหล็กปิ้งเหมือนปลาหมึกนะครับ นี่ครับท่านหิวเยอะก็ใส่เยอะนะครับ หิวน้อยก็กินน้อยเอาไว้ทำวันหน้านะครับ ท่านก็สามารถใช้เหล็กคีบถ่านนะครับ กลับไปกลับมาหรือว่าพลิกไปพลิกมานะครับ ก็ระวังเผ็ดด้วยนะครับ ถ้าพลิกบ่อยๆนะครับ นี่ครับผมนำหนังพองหรือว่าหนังควายตากแห้งครับ จี่ลงในเตาถ่านเลยนะครับ ก็ใช้เหล็กคีบกลับไปกลับมาอย่างที่บอกนะครับ ไม่งั้นก็คีบเอาก้อนถ่านนะครับ ขึ้นมาทับบนหนังพองก็ได้นะครับ เพื่อความสุกเสมอกันนะครับ สุกเสมอกันเสมอมันคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ผมจะใช้ระยะเวลาจริงเลยนะครับ ไม่ขออนุญาตตัดต่อแล้วกันในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าทุกท่านจะได้รู้ว่า สุกแล้วพร้อมกินนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ขออนุญาตรันเวลาไปเลยนะครับ ถ้าทุกท่านรีบนะครับ ติดภารกิจว่าน้ำลายไหลแล้วน้ำลายสอแล้วนะครับ ก็ forward ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่ตัดคลิปแล้วกัน ทุกท่านจะได้รู้ว่าใช้ระยะเวลาจริงประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ วิดีโอของเรารันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่มีตัดคลิปตัดต่อออกนะครับ จนกว่าจะสุกกันเลยทีเดียวนะครับ หนังพองในวันนี้นะครับ ผมจะ จีเสร็จแล้วก็จะใช้สากกระเบือ ทุบบนเขียงไม้มะขาม นะครับ แล้วก็กินสดๆนะครับ หมายถึงว่า กินกับข้าวเหนียวได้เลยนะครับ ไม่เอาไปปรุงหรือว่าประกอบอาหารเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าหนังพองสามารถประกอบเมนูอื่นได้หลากหลายนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ซุกยู้ สตูดิโอด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าจะนำวัตถุดิบหนังพองที่ทำสุกแล้วเอาไปประกอบอาหารอย่างอื่น อาทิเช่น ซุปหนังพองใส่เนื้อ ใส่มะเขือ หรือว่าแกงขี้เหล็กใส่หนังพองประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ สุก ทุบ กินกับข้าวเหนียวได้เลยนะครับ Oh no! Oh no! โอ้พูดแล้วก็ เริ่ม ท้องไส้ปั่นป่วนแล้วครับ ท้องร้องจอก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  เมนูหนังพองนี้นะครับ คร่าวๆก็คือนำหนังพองหรือว่าหนังควายตากแห้งที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ บางเจ้าก็จะเป็นแท่งยาวๆนะครับ บางเจ้าก็จะเป็นขดๆมาเหมือนเลข8 infinity นะครับขดไปขดมาขดมัดเล็กๆนะครับ แต่ว่าเจ้านี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็ติดเตาครับ ถ่านแดงเสร็จเรียบร้อยก็เอาหนังพองจีแบบนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะครับ ถ้าสุกแล้วนะครับ มันก็จะดำนะครับดำเสมอกับมันเสมอมันคือเก่าครับดำท่วนหน้าท่วนตา ดำกว่านิโกอีกครับ แล้วก็เอาเหล็กคีบ คีบขึ้นมาบนเขียง ใช้สากกระเบือหรือว่าค้อนตีนะครับ ทุบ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  อันที่มันดำๆออก มันก็จะมีเนื้อในนะครับ ออกเหลืองอลามงามอลองชองนะครับ แล้วก็สามารถเคี้ยว กินกับข้าวเหนียวรับประทานกับข้าวเหนียวได้เลยนะครับส่วนมากที่ผ่านมาก็จะเห็นกินแต่กับข้าวเหนียวนะครับ ไม่ค่อยเห็นกินกับข้าวเจ้า หรือว่าข้าวสวยเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ลองดูได้นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้หุงข้าวครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ คร่าวๆของการปรุงเมนูแบบชาวค่าย จี่หนังพองก็จะประมาณนี้นะครับ
ขอแนะนำทุกท่านให้เตรียมข้าวเหนียวไว้เยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าโบราณโบราณกล่าวไว้ว่า กินเนื้อเขายังกินหนังเขาเบิดครับ รับประทานเนื้อข้าวเหลือ รับประทานหนังข้าวหมดไวนะครับ
ครับช่วงนี้ถ้าทุกท่านอยู่กับบ้านนะครับ ก็เซฟช่วยชาตินะครับโควิดกำลังระบาดนะครับที่จังหวัดบึงกาฬของผมนะครับเพิ่งประกาศวันนี้เลยนะครับว่า ล็อกดาวน์เลยนะครับห้ามเข้าห้ามออกเลยนะครับสำหรับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้ว่าราชการยังเพิ่งมีคำสั่งมานะครับ ก็ safe ช่วยกันครับเห็นอกเห็นใจครับอยู่บ้านผมมีหนังพองอยู่นะครับซื้อไว้ นานแล้วนะครับ ไม่เสียนะครับหนังพอง เป็นวัตถุดิบอาหารที่ไม่ค่อยเสียนะครับ ห้อยไว้ตามตู้ กับข้าวห้อยไว้ตาม ราวตากผ้า ห้อยไว้ตามครัว นะครับอยู่ได้เป็นปีเป็นชาติเลยนะครับคล้ายๆปลาร้าเลยนะครับ โอ้มีเสียงตุ๊กแกด้วยตุ๊กแกก็น่าจะหิวหนังพองเหมือนกันนะครับ ก็ขอแนะนำด้วยนะครับสำหรับทุกท่าน ที่ฟันไม่ดี ฟันไม่เหลือแล้วนะครับหรือว่าฟันหลอนะครับ ก็พยายามอย่าเคี้ยวหนังพอง บนร่องที่ไม่มีฟันนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปเหงือก มันจะเจ็บนะครับ การกินหนังพองที่ถูกต้องควรมีฟันนะครับควรฟันดีนะครับ ฟันหลอกินยากครับ ฟันหลอก็กินเป็นประกอบเมนูเป็นอาหารอย่างอื่นแล้วกันนะครับคล้ายๆเป็นซุปเป็นแกงเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับผม ประกอบเมนูอาหารได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมด้วยนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวซุกยู้ สตูดิโอด้วยแล้วกันนะครับกับผมครูโตโต้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับและจะมีคลิปใหม่ รันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ตัดต่อสัพเพเหระเยอะแยะมากมายไปเลยนะครับนี่ครับ เห็นกระติบข้าวเหนียวไหมครับนั่นแหละครับนี่แหละครับควันเริ่มพวยพุ่งแล้วครับ ควันเริ่มพวยพุ่ง สู่ท้องนภา นะครับ เป็นนิมิตหมายอันใกล้เคียงแล้วว่า มันจะสุกแล้วนะ อันนี้ไม่ได้เผาป่านะครับไม่น่าจะผิดพรบ เป็นการทำกับข้าวนะครับ เห็นกระติบข้าวเหนียวแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็โอ้โห ท้องร้องอีกแล้วครับ ก็ลองดูนะครับทุกท่านอาจจะไม่กินข้าวเหนียวนะครับเพราะว่ากินข้าวเหนียวเสร็จแล้ว มักจะดีดนะครับดีดขึ้นตานะครับตามักจะปิดนะครับ แต่ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่เคยกินกับข้าวอย่างอื่นนะครับ อาทิเช่นข้าวสวยข้าวผัด อย่างนี้ก็ไม่เคยนะครับ ข้าวหลามหนองมนประมาณนี้ก็ไม่เคยกินคู่กันนะ ตั้งแต่เล็กจนโตคุณพ่อคุณแม่ทำให้กินก็จะเป็นกินกับข้าวเหนียวในกระติบนะครับ เพราะที่จังหวัดบึงกาฬส่วนมาก ข้าวที่รับประทานอาหารเป็นหลักๆก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ หลายท่านก็คงจะ เคยรับประทานเคยกินกันนะครับ ฤทธิ์เดชของข้าวเหนียวก็คือกินปุ๊บง่วงปั๊บนะครับ ขับรถนี่ลำบากนะครับ จอดนอนตลอดทางเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับซุกยู้ สตูดิโอนะครับคลิปแรกเปิดตัวแบบบ้านๆเลยนะครับก็มีหลากหลาย กิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคลิปการศึกษา คลิปกีฬาคลิปอื่นๆนะครับ สัพเพเหระนะครับทั่วไปนะครับไม่มีเป้าหมายหลักอย่างเป็นทางการนะครับ นี่ครับฝนตกนะครับแฉะเพิ่งหยุดนะครับอากาศก็ออกเย็นๆนะครับก็ติดเตาอย่างนี้ก็อบอุ่นนะครับสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายผมบอกไปแล้วนะครับ ไม่ได้ตัดคลิปนะครับทุกท่านจะได้รู้ว่า ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับหนังพองเขาจะสุกนะครับจับเลยนะครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมกำลังสู้กับควันอยู่นะครับทุกท่านมีนาฬิกาก็จับนาฬิกาเลย ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับหรือว่าดูคลิปไปได้เรื่อยๆนะครับ หากรบกบนี่ก็ดูในคลิปเอานะครับมีเวลาวิ่งอยู่นะครับ ก็รบกวนด้วยนะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับนี่ครับผมใกล้แล้วครับ ดำเกรียมแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นความทนทายาทของหนังพองหรือว่าหนังควายตากแห้งไหมครับ ส่วนกรรมวิธีการทำนะครับคลิปหน้ายังไงว่างๆ จะหาวิธีการทำหนังพองนะครับแล้วก็การประกอบเป็นเมนูอย่างอื่นมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กด love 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 นะยู กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยแล้วกัน นะครับ คลิปของคุณครูนะครับมีแต่คลิปสุภาพสุภาพนะครับ คลิปที่แบ่งปันนะครับ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ นี่ครับปั้นคลิปกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องซุกยู้ สตูดิโอนะครับ by ครูโตโต้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับใกล้แล้วครับผมใกล้มาแล้วครับ ผมแนะนำว่า อุปกรณ์หลักที่นี่ครับผมดำๆนะครับควรมีเหล็กคีบนะครับอย่าใช้มือจับเลยนะครับสงสารมือตัวเองนะครับ เริ่มแล้วครับได้แล้วครับนี่ ลักษณะนี้เลยนะครับพี่น้องครับ ยกโปเลยครับ ครับต่อมาทำอะไรครับผม ต่อมาเตรียมนะครับโอ้โหกดไลค์ รัวๆ ได้ที่แล้วอีกสักนิดนึงนะครับ อีกข้างหนึ่งมันยังไม่ได้ค่อยดำนะครับมันยังเห็นเป็นหนังอยู่นะครับ งวดขึ้นมาทุกทีแล้วครับงวดมาทุกทีแล้วครับ มาเอาเลยแล้วกัน หิวละ ลูกหลานก็หิวกันแล้วครับรอกันแล้วครับกินกันทั้งบ้านนะครับ เมนูนี้เมนูชื่นชอบประจำบ้านนะครับ เมนูสามัญประจำบ้านครับ จีแรกๆควันมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับพอ ใกล้สุกแล้วมันจะไหม้เกรียมก็ควันจะออกมาในการสังเกตอีกแบบหนึ่งนะครับแบบวิธีหนึ่ง ส่วนมากก็ใช้เวลาระยะเวลาก็ใกล้ๆกันนะครับใกล้เคียงกัน เพราะว่าเป็นหนังพอง หนังควายนะครับ ลักษณะความหนาเหนียว ก็ไม่หนีกันครับ ควายแต่ละภาคนะครับ ก็ หนังหนาเหมือนกันนะครับ ไม่มีหนังบางนะครับ ผมเคยไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ เชียงใหม่ ก็ไปได้ที่ตลาดนัดมาเหมือนกันใช้ระยะเวลาการจี คล้ายๆกันครับ งวดนั้นไปที่เชียงใหม่แล้วก็ ไปนอนที่ปายแม่ฮ่องสอนนะครับก็ติด ไปแคมปิ้งจีไปด้วยนะครับเรียบร้อยครับ มาเลยครับวางบนอุปกรณ์หลักของเรานะครับเคียงไม้มะขามอย่างดีครับ เตรียมรบเลยครับทีนี้ จับสากกระเบือก่อนเลยครับอันดับแรก แนะนำให้จับสากกระเบือ ในมือที่ถนัดนะครับด้านที่ถนัดนะครับ เพื่อเป็นการ สมดุลของการ เคาะนะครับอ่ะมันดำนะครับผมวางไว้โต๊ะเลยครับเห็นไหมครับเริ่มทุบเลยครับด้านหน้าด้านบนด้านข้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหนังพองจะมีสีสันนะครับหน้า หลังแล้วก็ข้างนะครับนี่ครับผม ลักษณะจะเป็นแบนๆนะครับนี่ครับด้านหน้าได้แล้วครับตัวนี้ยังครับอีกนิดนึงครับ โอ้เริ่มโอเคแล้วตัวนี้ดำครับยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับกินไปเดี๋ยวขมนะครับ ก็จะมีดำๆบ้างนิดหน่อยก็ธรรมดานะครับกินได้นะครับแต่ไม่ใช่กินถ่านแบบนี้นะครับนี่ครับทุบออกครับทุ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 บครับ ว่าแล้วก็สอแล้วครับน้ำลาย เจ้าพระคุณเอ้ยอยากลองกินกับข้าวหลามหนองมนจังเลยเลยรสชาติจะเป็นยังไง เอินอยู่ไกลกันเหลือเกินข้าวหลามหนองมน อยู่ไหนแล้วครับข้าวหลามหนองมน <laughs> ไม่เคยไป นี่ครับ ทุบหัวทิ้งเรียบร้อยนะครับดำเรียบร้อยโอ้โห ทุบสิ่งที่มันดำออกนะครับเห็นไหมครับ จากต้นชนปลายครับต้องอย่างนี้สิครับนี่แหละครับผมกินได้เลยนี่ครับกินได้เลยภารกิจสำเร็จครับผม ยกโป้งให้เลยครับกดไลค์เลยครับ
ซุกยู้ สตูดิโอ การันตี เยี่ยม